เอาไหมเอาไหมว่าเอาไหมเอาแต่แรกไหม
พอดีลุงพลป้าแตนครับฝากซองมาทำบุญด้วยครับ
สาธุขออนุญาตเป็นตัวแทนมอบรับเลยนะคะ
ลุงพลป้าแตนเป็น
ป้าแตนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ส่งมอบด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรโอ้โหแม่น บอกให้อ่านหน้าซ่อง
โอ้ติ บัตรมาเจ้ากรรมนายเวรขอบคุณผู้ส่งมอบด้วยนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
อ่าน
เบิร์ดแล้วไป
อะไรนะ
ขอบคุณผู้ส่งมอบด้วยนะคะว่าสั้นเจ้ากรรมนายเวรมา
เออใช่
ปฏิมาผู้ส่งมอบด้วยว่าเจ้ากรรมนายเวรมาสั่นวะ
ทิดแดง
โอ้ที่แดงนกผิดเองนกอ่านไม่หมดเฉย
โอ้ยอ่านจังสีมันก็สะดุ้งแล้วครับ
พาแม่ไปทานข้าวหน่อยแล้ว
ๆโอ้ยแม่เราหิวเขา
ไปไปไป ไปไปหาบอสไปไปไปใช้บทรัชนีนะ
ท่านก็ห่อไปกิน
อยู่สิเลยเอาจะกลับแล้วเหรอเนี่ย
จะไปที่พักไง
อุ๊ย
เราก็ไปกินข้าวที่พัก
ไปไปกินที่ไหนก็ไป
มีอยู่
กินก้อนสนะ กินนี่ก่อนบ่ หิวบ่
เอาไปแบบบ่โอ๊ยป่านนี้แล้ว แล้ว
แต่ว่าห่อไปอยู่ห่อกลับบ้านนะมีอยู่ห่อไปห้อง
สักแก้วกันนะสนะ
ไปไปเอา ชิดเบอร์คนของมา
ขนของไปใส่
กลับบ้าน เอากลับไปห้องเด้
ผมกินข้าวก่อน
เอาไปกินห่อไปกินที่นู่นเขาบอก
ลอยเมื่อบ่ได้บ่ได้
กินอยู่นี่ตัว
เออเราก็ว่าพาไปกินห้อง กินที่ห้องจะได้สบาย อยากซื้ออะไรมากินเพิ่มก็ได้
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ก็ห่อไปไง
มีปองไฟเลยบ่ครับ ก็สิบ่หนาว
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเอาของแม่ก่อนดีกว่า เอาของแม่ลงรถก่อน หรือว่าพ่อเดี๋ยวพ่อชิดพักที่ไหนอ่ะ
เอาทำมันเลย
ยายชิด
เดี๋ยวมันจะเข้าเยี่ยมพ่อไม่ได้
เออใช่ มันค่ำแล้วได้ป่านนี้นะ
ลากันอีกรอบนึงอ่ะรอบนี้
เออลาแล้วมันต้องไปไหนละลา
เออลากันอยู่
พูดแล้วก็ลา พูดแล้วก็ลา
รอบที่สามครับ รอบที่สาม
เรามาแต่
รอบที่สามที่
ก็คือเนี่ยผมยังไม่ได้ครบคลิปคือลากันรอบที่สามนะครับ
เอาทางไหนพวกเจ้าวันนี้
เช็ดดอกอ้อถามอะดอกอ้อถาม
แรกนอนนี่ละแม่
รู้แล้วแล้วว่านอนที่ไหน
เขานอนไหนกันที่นอนนั่นแหละ
ดูขนาดจ้ะ
ทำไมครับผม
ของหัวอยู่
เออ
ปูปูปู
มีแม่หมอน มีแม่ติ๋ว มีพี่เสือ
สามคนบอก
อืม
สามคนบอกแม่
อืม
ก็นี่แหละก็เพิ่มมา
ไปเปิดห้องไว้ไอ้ห้องนึง
นะคุณรัชนีนะสวัสดีเขาก่อนมาอะไรไหม
โอ้โห
รู้จักความได้ไหม
ผมนึกว่ามาแต่ลูกสาว สวัสดีครับผม
นี่ค่ะ
เอาก็มา
โอ้แม่เฒ่ากันมาผมนึกว่ามาแต่ลูกสาวแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแต่งตัวโอ้โห ย
ได้ข้าวว่าหลงทาง
ฮะ
ได้ข้าวว่าหลงทาง
หวยบ่หลง
มาดามมาถึงนานยัง
มาถึงที่นี่
เออไปพักกับเรา
หลง
พักกับหนู พักห้องหนู
พี่ติวตามมา
ก็พี่ต้าจะจองเพิ่มให้
ภาพแม่อันถ้าแม่จำว่ามันไปตัดอ้อย
เดี๋ยวอยู่กับอันนี้ก่อน
หาเงินไปให้สาว
ก็ไปรอหนูเออ
ตามบอกขึ้นฮอดคอย
คิดฮอดคือกันคิดฮอดคือกัน
ครับเอาหาไว้ที่
ไปพักก่อนอาชีพไปพักก่อน
เดี๋ยวโทรบอกบ้านเดี๋ยวเปิดห้องครับ
อ้าวนี่ไปเปิดห้องไหนนะ
หากันมาร้านไหน
เขาจะได้ถามไง
โอ้ยก็จะบ่ไปมองเดียวกันบ่ตีดูดีแม่
เออ
เออ
โอ้ย
นึกว่าจองเงินขางเมี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามองเดียวกันก็พอดี พอดียายก็สิไปกับจิตก็ได้
โอเคโอเคมองเดียวกัน
เดี๋ยวโทรบอกว่าร้านไหนนะครับ ในชุมแพ
ไปยังไอ้ไปยังแปดละบอก
หายังได้แปดครับ
ยังบ่ถึงแปดได้สี่นึงนี่
ทุ่มหนึ่ง
ซอยของกัน
เต้นเต้นสวัสดีค่ะ FC พี่ชิดค่ะ
ครับผมบ่รู้ครับหลง
ได้ข่าวว่าพี่ชิดไปลงที่ไหนมา
แปดมาตรงนี้2 4 6 8แถม2เฮ้ยถ้าไม่แน่จริงเราก็ไม่มานะ
เออจริง
เรากลัวที่ไหน
ของพ่อมีแต่ผู้หญิงพ่อจะไปสู้เขาบ่ เจ้ามีแต่ผู้หญิง
แต่จริง ๆนะอันนั้นเนาะถ้ามีคนเขาก็บอกกลับกกอกไปเลยโอ้ยไปถวายลุงพลก็ผากซองมาก็เลยมา
อ๋อลุงพลไม่มา
ไปนะครับไป
ไปไปไปขับรถคันนั้นเมื่อ
เข้ามาทำนี่บ่แม่เข้ามาทำเนี่ย
แค่นี้ก็ยิ่งใหญ่เกินพอ
ถ่ายคลิป8 นาทีนี่
มาถ่ายคลิป8 นาทีนี่แหละ
รถครบแปดเนี่ยคราวนี้ถ้ามีการชนเกิดขึ้นเกิดกรรม
ก็คือชนแปด
ชนแปด
ตอนแรกจะเป็นภูไทย พอเริ่มต่อไปจะเป็นพม่า
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกัน
ไปนอนไหนบ่อันตอนเนี้ยคือหาที่นอนกันตอนนี้
ไปพุ่น
อ้าวนี่
หยุดอันจองห้องนึงนะครับผม แล้วก็หาคนให้นอนด้วยให้คน
เออ
โอ้ห้องน้ำแขกครับรปภพร้อมมาก
ว่าเสียวล่วงเบาล่วงอะไร
พอหนูมีแล้วหนูสิเอาไปส่งไปหาบอเด้อแรกก็ต้อง
ต้องรับผิดชอบ
ได้เด้
ไม่เราต้องพิจารณาก่อน
เอาทำไมหาให้เนาะ
ว่าเห็นว่าหน้าตาที่ก็เรียกอยู่ดิ
เออบ่ต้องเรียกมาของฟรีเอาเลย
บอก
ลูกออกให้
เป็นหยังกับมัน
แม่ลองยังไงขึ้นรถไปกับพ่อชิด
เออเออ
แล้วก็เดินสบายบ้านเปรย์ตัว
ฮะ
รถกระบะเข้าไปยืนโอ้ยมันนี่อย่างตกลงมาให้เรียนแล้วจะมาขนของ แม่นเอออันนี้แมนแมนถูกคือ
อีหยัง
พูดถูก เรียกมันก็ไม่เรียกเข้า
อ๋อแต่งตัวสวย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปขึ้นรถดีกว่า
เรียบร้อยเลยบัตร
มาไม่ทันเลยอ่ะ มาไม่ทัน
แม่มาไม่ทันนางมัตตี
ลืมหลานหรือยัง
ลืมหลานหรือยัง
มาไม่ทันฮะ
ไปพูดแล้ว
พาจงเรียกถวายด้วย
โอ้ยเสียใจมาไม่ทัน มันไกลเนาะ มันไกล ก็ไม่เป็นไรหรอก
จะได้ดัง
ไปหาเฮ็ดรถเขาน่ะ
ที่ผ่านมานี่ดังไม่พอ
เสียชัดไงอ่ะเสียชัดไว้ก่อน
ใครขับรถน่ะ
แม่แม่พักกับต้นอ้อนะไม่ต้องจองเพิ่มเนาะ
อ๋อเขาพี่ติวเด้
อ้อเขาเตรียมไว้นอนกับแม่อยู่แล้ว
โอเคครับ
อืมโอเค
นอนกับนิด
จ้า
มาดามนอนกับอ้อเพราะอ้อวางแผนไว้แล้ว
โอเค
นอนใส่ก็นอนได้
พี่ชิด
คนเดียว
นอนใส่ก็นอนได้อยู่ดอกเรื่องนอนน่ะ
แม่ติ๋วอะนอนกับใครแม่ติ๋วนอนกับแม่สมรเหรอ
เขามาดึกอ่ะสงสัยเขามาดึกจุ่มเนี้ย
ไม่เป็นไร
ป่านนี้ก็ยังบ่มาอยู่
ก็คือไม่ต้องจอง แต่พี่เสือบอกผมให้จองให้
เออเออจองเลย จองรถเพื่อเขาขับมาดึกแล้วไม่มีที่นอนไงยัง
อันพอซิดเดี๋ยวเอามาดามจำลอง
ก็ไปอยู่แล้วไปกับชิดอยู่แล้ว
แย่นมาดามเสีย
โหดไหมพวกเจ้าผู้สร้างห่วงแล้วเดี๋ยว
ไปเลยห่วงแล้ว
ฮะ
นี่เราละละได้อยู่เพราะเรา
เรากำลังโอ้ยดีใจจังเลยลูกพ่อมาเที่ยว
เราเนี่ยห่วงเราล่องแล้วพอไปใส่ได้เนี่ย
ไปไปไป
เอายายลองไปด้วย
เดี๋ยวพูดรถมานะ
เฮ้ยโอ้ของผมไม่ได้
เจอกัน
ไปไปไปเอาเอาเอา8 นาทีแล้ว
ก็น่าจะต้องนอนวัดอยู่
อันไหน
ดูทีมงานก่อน
มันนอนโรงแรมไหน
อยู่ที่ไหนเทปวัน
10 วัน ไปแล้วนู่นเลยไปแล้วเซฟวันคือเคยมานอนว่ะ
ก็ที่แม่เคยนอนนั่นล่ะ
เออ นั่นแหละเนาะแจ็คมา
จ้าแม่
ไป
ไปที่พักก่อนบอก
อืม
งั้นรถแม่ไปไหน
เซฟวันเซฟวันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะโรงแรมอันนี้เดี๋ยว มานอนวันนั้นเซฟวันมันอยู่ตรงไหนวะ
จังเด้อผมแม่นผมคนกาฬสินธุ์เด้อ
โอ้โหโอ้โหชิดท่าบักชิดก่อน
ว่าแม่นสิบริมา รอถามหาครับเอออยู่
มาคำไปพุ่นเนาะ ใช่ รถแจ็คเลย คำแจ็คอะ มาคนเดียวเหรอ
มากับเมีย
เดี๋ยวจะมันไปจ้ะ
อีนางเงินครัวอันเมียนอยู่ครับ เขาเมียนพา
เขาตำ เขาตำเบิดแล้วบ่ตำบักหุ่ง
ต้องตำเพิ่ม
ไปบอกเขาตำเพิ่มไปกินปะ
แบบเหาะอันนั้นไปเนาะ
ไป
ตำบักหุ่ง
เอาเผ็ดๆ ไปกินที่พุ้น เอาโอเค แค่นี้แหละ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มาถึงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ